สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่จะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เรามาพยากรณ์เพื่อวางแผนดวงชะตาจะได้เตรียมตัวเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ มาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ ในระยะปักแรกของเดือนธันวาคมนั่นก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวสามดวงได้ทำการโคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะ ดาวสามดวงประกอบไปด้วยดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคาร แล้วก็ดาวพระพุธ หนึ่งในนั้นคือดาวพระพุธ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ มาโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะ แต่ว่ามีการโคจรผิดปกติ หรือโคจรวิปริต เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็มี ก็ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ ในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรวิปริตหนึ่งเลย อารมณ์แปรปรวนง่าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ หงุดหงิดง่าย หงุดหงิดกับคนรอบตัว ใครทำอะไรไม่ถูกใจคุณก็จะรู้สึกหงุดหงิด รำคาญใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประการที่สองระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจา อาจจะมีเกณฑ์พูดจาที่ เอ่อ ใช้คำที่มันไม่น่ารักนะคะ ไปกระทบกระทั่งจิตใจผู้ฟังอะไรต่างๆนานา คุณก็ต้องระมัดระวังหรือคนอื่นมาพูดกับคุณก็ได้นะ ลำดับที่สามคือเรื่องของเอกสารสัญญงสัญญาต่างๆ คนรับปากการนัดหมายการดีลงานต่างๆ มันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิด ใครก็ตามที่มารับปากหรือมาสัญญาอะไรกับคุณ เขาอาจจะไม่ทำตามสัญญา เพราะฉะนั้นต้องเผื่อใจตรงนี้ไว้ด้วยลำดับที่สี่เรื่องของการเงินการทองตัวเลขการบัญชีการธนาคารการกู้หนี้ยืมสินดอกเบี้ยเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆมันมีโอกาสผิดพลาดได้ง่ายเพราะดาวพระพุธเดินวิปริตนะคะก็ต้องรอบคอบให้มากขึ้นนั่นเองนะและการที่ดาวพระพุธเนี่ยแม้ว่าเดินวิปริตแต่มาอยู่ในเรือนสหัชชะมันก็ยังมีมุมที่ดีนะคุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่คอยเตือนสติคอยชักจูงคุณให้ไปอยู่กับร่องกับรอยให้เข้าที่เข้าทางคอยแนะนำคอยเตือนเนี่ยลักษณะนี้นะคะก็ยังเจอเพื่อนที่ดีเจอมิตรที่ดีนะคะคนที่ทำงานร่วมกันกับคุณเพื่อนที่ทำงานก็ดีอย่างเงี้ยนะคะยังได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน และในระยะที่เอ่อเป็นช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมเนี่ย ดาวพระพฤหัสเองซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ก็ได้ทำการโคจรวิปริตด้วย คุณจะต้องระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บังคับบัญชาคุณเป็นญาติพี่น้องคุณนะคะต้องพยายามดูให้ดีอย่าพยายามมีปัญหากับเขาหรือถ้าไม่เช่นนั้นไม่ได้เป็นในเรื่องของการข้องแวะข้องเกี่ยวหรือขัดแย้งความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยญาติผู้ใหญ่เข้าโรงพยาบาลหัวหน้างานไม่สบายก็ว่ากันไปมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะช่วงนี้ต้องทำต้องทำทุกอย่างด้วยความไม่ประมาทอะชาวลัคนาราศีกันต้องใช้ชีวิตด้วยความมีสติต้องพยายามตั้งรับในช่วงนี้ไม่เหมาะกับการรุกลุยหรือเดินหน้า ในช่วงนี้เหมาะกับตั้งรับเหมาะกับการใช้สติค่อยๆคิดค่อยๆทำมีสิ่งใหม่เข้ามาเริ่มได้ไหมเริ่มได้แต่เป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปมันไม่ใช่จังหวะชีวิตที่คุณจะลุยเดินหน้าได้ตามปกติเลยสมัยจะไม่ได้บอกอย่างนั้นนะคะลุยได้เลยนะชาวกันเริ่มได้เลยมันก็ไม่เชิงแบบนั้นแต่ต้องตั้งรับใช้สติใช้เหตุผลดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังชาวลัคนาราศีกันคะคุณมีโอกาสที่จะไปร่วมงานขาวดำนะในระยะครึ่งเดือนแรกนี้หรือมีเกณฑ์ที่จะไปเยี่ยมใครก็ตามที่เจ็บป่วยเป็นไข้อยู่ในโรงพยาบาลหรือคนในครอบครัวมีปัญหาสุขภาพหรือตัวคุณเจ็บไข้ไม่สบายเป็นหวัดเนี่ยลักษณะนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณหรือบางคนก็จะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับทางต่างประเทศต่างแดนต่างถิ่นต้องเดินทางไกลนะคะถ้าเกิดว่าไม่อยากจะข้องเกี่ยวเรื่องของสุขภาพหรืองานขาวดำแก้เคล็ดด้วยการเดินทางไกลนะชาวกันช่วงนี้ไม่ควรอยู่นิ่งกับที่นะคะต้องมีการเคลื่อนที่เคลื่อนตัวเคลื่อนไหวอะนะพยายามแบบนี้ให้มากที่สุดต้องไปหลับนอนที่อื่นบ้างชั่วครั้งชั่วคราวนะคะไปอบรมสัมมนาก็เดินทางออกไปบ้างอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นการแก้เคล็ดที่ดีด้วยนะแล้วชาวลัคนาราศีกันคะใครที่มีคู่มีคนรัก ระยะนี้ปัญหามันค่อนข้างที่จะจุกจิกใจนะต้องขอบอกกันตามตรงไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้คุณจะต้องหย่าร้างหรือเลิกรากันแต่ว่าปัญหาครั้งนี้มันค่อนข้างหนักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ต้องใจเย็นๆต้องพยายามประคับประคองชาวลัคนาราศีกันถ้าคุณเป็นเพศหญิงนะ อะไรที่พอจะปิดหูปิดตาได้ก็ปิดนะคะมันเหมือนกับว่าปิดตาข้างหนึ่งปิดหูข้างหนึ่งประมาณนี้ส่วนคนที่เป็นเพศชายนะคะพยายามทำทุกสิ่งให้มันกระจ่างแจ้ง อย่าพยายามมีความลับต่อกันเพราะผู้หญิงจะชอบมากๆเลยเวลาที่คุณมีอะไรก็บอกเขาหมดเนี่ยเขาจะชอบแต่ถ้าคุณมีความลับคุณปกปิดเขาจะยิ่งอยากรู้แล้วถ้าเขาหาข้อมูลเองมันจะไม่สนุกนะคะมันจะเป็นลักษณะนั้นอันนี้ก็อยากจะบอกกล่าวเตือนกันไว้นะส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเร่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ใจเย็นๆแล้วก็มุ่งไปที่เรื่องของการทำงานมุ่งไปที่เรื่องของการหาเงินจะดีกว่านะนี่ต้องเตือนกันหน่อยสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือไม่เช่นนั้นอ่ะใครที่มีคู่มันมีเกณฑ์ที่ต้องอยู่ห่างไกลกันมันไม่ได้อยู่ตัวติดกันตลอดเวลานะคะมีเกณฑ์ที่เราต้องอยู่กรุงเทพแฟนต้องไปทำงานต่างจังหวัดหรือแฟนต้องทำงานอยู่ในกรุงเทพส่วนเราต้องออกต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเจอกันเดือนหนึ่งสองสามครั้งก็ว่ากันไปเนี่ยมันจะมีลักษณะนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะแต่ใครที่ยังโสดอยู่เนี่ยสมัยต้องบอกเลยนะถ้าเกิดว่าคุณมีความสัมพันธ์แล้วคุณปกปิดเป็นความลับได้อันนี้ดี แต่ถ้าคุณป่าวประกาศคนรู้เยอะเมื่อไหร่ปัญหาเข้าปัญหาเกิดนะคะระยะนี้เสริมอีกสักนิดนึงนะไม่ควรที่จะค้ำประกันให้ใครไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินและก็ไม่ควรที่จะดำเนินเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหรือธุรกรรมทางการเงินมากมายนักมันมีเกณฑ์ผิดพลาดในเรื่องของตัวเลขดอกเบี้ยผลประโยชน์ไม่ลงตัวไม่ลงรอยนะคะเรื่องเหล่านี้เรื่องของเงินเงินทองทองตัวเลขดูให้ดีสำหรับชาวกันนะคร่าวๆประมาณนี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ